กูก็ทำทานให้พวกมึงเห็นเห็นไหมแล้วดูเด็กว่ามันเติบโตไหม
ถ้าเรามองคือคือครูบาอาจารย์หนูกลับมองว่านี่คือปรมัตถธรรมที่แท้จริงเพราะหลวงตาเนี่ยมั่นคงในทานมั่นคงในศีลจารณธัมโมหนูว่าไม่ไม่ไม่มีบังเอิญอะความงดงาม
กูไม่เห็นจนเลย แปลได้ไหมจรณะธรรม
ความงดงามในในธรรมอ่ะพี่หนึ่ง
อ๋อความงามในธรรมครับ
คือถึงพร้อมด้วยทานศีลภาวนาจริง
ใช่ใช่
สำหรับมุมมองหนูนะ
ครับ
อ่าในในสิ่งที่หนูได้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 เห็นครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นในเมื่อแบบโอ้โหขนหัวลุกครูบาอาจารย์เรายิ่งใหญ่ขนาดนี้เราจะมาแค่นี้มันมันมันย่อมหลุดวงโคจรแบบพี่หนึ่ง
แต่ถ้าเราทำหมดนี่โดนเมียด่าก่อนเลย
<laughs> แม้แต่ว่าการทานรูปแบบของฆราวาสกับพระกับของแม่ไม่เหมือนกันนะแม่เพราะว่าทางโลกฆราวาสมันยังต้องมีภาระ
ถ้าหาว่าไม่วางแผนการเงินไม่ดี
ก็ขึ้นอยู่กับกำลังใจของแต่ละคนที่พูดเนี่ยหนูหนูมองว่ามันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลอ่ะขึ้นอยู่กับตัวบุคคล